อธิบดีประมงและรัฐบาล
อืม
ถ้าคุณกำจัดก่อนที่มันระบาดเยอะ
ครับ
มันก็ไม่เกิดภัยพิบัติแต่ตอนนี้มหาภัยพิบัติมันเกิดจากหน่วยงานราชการรัฐ
อืมครับ
ถ้าคุณกำจัดก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติมันก็ไม่เกิดมหาภัยพิบัติ
อืม
แต่ตอนนี้มันคุณอย่ามาบอกว่าเหลือสิบหกจังหวัด
อ่ะอ่ะเนี่ยผมกำลังจะถามเลยเพราะว่าอ่ะเอ่ยชื่อเลยนะฮะคุณบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงชี้แจงว่าที่ผมกล้าเอ่ยชื่อเพราะมันชัดเจนนะครับบอกว่าหลังรัฐบาลประกาศเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติกระทรวงเกษตรและกรมประมงเขาเอ่ยนะว่าใครรับผิดชอบอยู่แล้วเป็นเจ้าภาพแก้ปัญหาอย่างเข้มข้นและต่อเนื่องอ่ะเราก็ต้องรอฟังเขาว่าตกลงเขาแก้ปัญหาอย่างเข้มข้นคืออะไรบ้างแต่เขาบอกว่าปัญหานั้นลดจากสิบเก้าจังหวัดเหลือเพียงสิบหกจังหวัดซึ่งต่อให้จริงผมก็ยังคิดว่านี่เข้มข้นและต่อเนื่องลดได้แค่สามหรือแต่ผมจะถามว่าในความเป็นจริง จากจากผู้ผู้ที่มีปัญหาตรงนี้
มันไม่ใช่
ไม่ลดเลยไม่ลดเลย
ลดเหลือสิบหก มันเพิ่มเป็นยี่สิบจังหวัดรวมจังหวัดตราดด้วย
อืม
เพราะว่า คุณอะเป็นข้าราชการ
ครับ
คุณไปสำรวจเองไหม
อืม
คุณไปกับชาวบ้านไหมไปสำรวจคุณไปสำรวจตอนเที่ยง
อืม
ปลาหาเหวอะไรมันจะโผล่หัวมาเพราะแดดมันตรง
ร้อน น้ำมันลง
อืม
น้ำมันขึ้นเต็มที่
แดดมันร้อน
คุณต้องไปอะ อากาศที่มันดรอป คือตอนเที่ยงคืนไปไปถึงช่วงเช้าปลาหมอคางดำมันจะลอยหัวเพื่อหาอากาศหายใจ
อืม อืม
แต่คุณไปตอนเช้าพอสองสามโมงปุ๊บ
อืม
ลมพัดแดดส่งมันลงข้างล่างคุณจะเจอไหมและคุณฟังเฉพาะหน่วยงานรัฐผู้พาไป
คุณ ครับผม อืมอืม
คุณไม่เอาชาวบ้านพาไปดูอ่ะผมจะพาไปดูเลยว่า
ครับ
เยอะแค่ไหน
อืม
คุณไปสมุทรสงคราม คุณไปบอกว่าคุณเจอตัวเดียวทั้งวัน ผมถามหน่อยข้าง ศาลากลาง
เดี๋ยวบอกข้างสารกลางก็เต็มเลย
มีบ่อประมาณ ครึ่งไร่
อืม
มีปลาหมอคางดำเต็มเลยครับถ้ามันมีเท้าหรือมีตีนมันปีนขึ้นไปชั้นสี่ไปคุยกับประมงว่ากูอยู่ตรงนี้